โอเคก็สวัสดีสมาชิกพระเจไดทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับ ก็อ่ามาต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยก็ อัดแบบไล่เลี่ยงกันเลยอ่ะเออก็เพิ่งอัดคลิปแล้วเมื่อแต่เมื่อกี้ไปแล้วก็ลงไปละเออ ก็มาต่อ กันสำหรับอ่าสอนเล่นนะ มือใหม่อ่า ก็อัดคลิปเผื่อไว้ก่อนเลย เดี๋ยวจะแบบจะไม่มีเวลาอัดคลิปอ่ารอแค่ตอนตัดแล้วก็ลงคลิปเท่านั้นแหละเออ ก็อ่าแนะนำนะสำหรับใครที่อ่า มาเพิ่งเล่นอ่าก็คลิปนั้นส่วนมากก็รีวิวใน ไอ ดี แรกก็ ไอ ดี ไอ ดี รอง แล้วก็ได้สอนเล่นไปนิดๆหน่อยๆแล้วก็สำหรับอ่าใครที่เริ่มเล่นมาใหม่อ่ะไม่ต้องห่วงว่าจะแบบอ่าจะมีโบอ่าทุย จะมีแบบอ่ามอน มอนห้าดาวสี่ดาวไหมก็ไม่ต้องห่วงมันจะแจกอยู่แล้วตัวนี้คือแจกแน่นอน แล้วก็อีกตัวหนึ่งห้าดาวอ่าเราจะได้สุ่มอ่าสุ่มได้อืมแต่ไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหน ส่วนตัวที่สามก็คือมันจะให้เป็นแบบอ่าตีด่านไปอ่ะเออตีด่านไม่ก็ทำอ่า quest ทำเสร็จปุ๊บมันจะให้เป็นแบบอ่าชิ้นส่วนของมอนห้าดาวมาสุ่มอ่าแล้วก็ลุ้นเอาว่าจะได้ตัวไหนมา ก็เริ่มแรกมามันก็จะให้ห้าดาวแบบเราสุ่ม ก็ อืมโอเคก็ถือแบบแจกดีอยู่นะ แล้วก็อ่าสำหรับมือใหม่ ที่เล่นมาก็แนะนำให้เล่นนี่อ่าทำ quest ตามไอ้ที่ล่างซ้ายอ่ะล่างซ้ายสุดนี่นี่เห็นไหมไอ้ที่มันขยายซูมๆเข้าๆอยู่ตรงนี้อ่ะเออบทที่สามอ่ะการฝึกซ้อม การฝึกสอนบทที่สามอ่ะ เราก็อ่านตามอ่า quest ที่เขาให้มาอ่าอย่างเช่นผมทำไปแล้วทั้งหมดแล้วก็เหลืออยู่แค่ไส้เหรียญ อ่าอธิษฐานสาม เหรียญในน้ำพุขอพรอ่า <coughs> แต่ตอนนี้เลเวล ไม่เชิงว่าเลเวลดีต้องเรียกว่าด่านอ่ะเรายังผ่านด่านไม่ได้ ก็ ด่านที่จะผ่านก็ต้องมาตีอยู่นี่แหละมันก็จะสอนอยู่แล้วอ่ะเออก็ ตีผ่านไปเรื่อยๆ ก็อย่าลืมมารับอ่ารางวัลแล้วก็อ่ารับของพวกนี้นะมันก็จะได้ตามอ่า ความเยอะของอ่าเจ้าพวกนี้มันจะขึ้นอยู่กับแต่ละด่านที่เราผ่านมาอ่า ลองกดไปที่แผนที่นี้เราก็จะเห็นว่า อ่าด่านที่เรายังไม่ได้ปลดอ่ายังเหลือแค่ไหนแล้วก็ยังจะมีอ้าวแป๊บนะแป๊บ นี่ยังจะมีด่านพวกนี่แบบ มีเยอะแยะอ่ะเออ ปกติฝันร้ายแล้วก็นรก ความตายคลั่งอันนี้อะไรวะภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก ช่างมันเถอะ <coughs> ไอ ดี อ่า ไอ ดี หลักของผมนะมาถึงอ่าโหมดในด่านฝันร้ายแล้วแต่ว่า ก็ยังผ่านไม่ได้เพราะว่ามันโหดเกินอ่า ก็ด่านอ่าแต่ละด่านก็จะเป็นเหมือนกับอ่าเกาะ เกาะที่สองเกาะที่สามเกาะที่สี่เกาะที่ห้าเกาะที่หกเกาะที่เจ็ดเกาะที่แปดอะไรประมาณนี้ ก็ตอนนี้เรายังอยู่เกาะที่สองอ่า ก็มีทั้งหมดอยู่สองสี่หกแปด สิบสิบใช่ไหม น่าจะสิบไม่สิบก็เก้าด่านอ่ะเออ ก็เอ่อ มัน เอาประมาณนี้แหละเออมันเราก็มีระดับของ อ่าเลเวลแปดสิบกับห้าสิบอยู่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงแหละ damage ก็น่าจะเยอะแล้ว ก็ถือว่าโชคดีอยู่นะ สำหรับอ่าได้ชิ้นส่วนของตัวมอนห้าดาวมาแล้วสุ่มได้อ่าไอตัวเนี้ยยมทูต undead ถือขวานอ่ะเออก็ถือว่าโชคดีไป ได้อ่ามอนที่มีสี่ธาตุหรือว่าสี่ skill นั่นแหละ มอนที่มีสาม skill ก็ไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะมันมันก็เก่งแหละแต่ว่ามัน ดูแบบ skill ไม่เยอะอ่ะเออ <coughs> ก็ตีไป เห็นไหมแทบตีไม่เข้าเลยเพราะว่ามันเราก็ เลเวลเยอะนั่นแหละ โอเคนะ บทฝึกสอนเราก็ประมาณนี้ สามครั้ง ทุกครั้ง <coughs> ไม่ว่าอะไรก็ตามก็แนะนำให้หมุนแค่สามครั้งก็พอละ ไม่ต้องหมุนอะไรมาก นะโอเค นะบทที่สี่ผ่านไปแล้วเออบทบทที่สามดีไม่ใช่บทที่สี่ผ่านไปแล้วก็นี่ไงมอนมอนสี่ดาว ก็จะให้ชิ้นส่วนอะไรมาด้วย ก็ ก็แบบแจกแบบแจกดีๆแจกแจกแบบดีมาก ก็ตีไป ตีไปถึงด่านที่ เท่าไหร่วะ อืม เกาะที่สามด่านที่สิบมั้ง น่าจะผ่านไปถึงอ่า ด่านสุดท้ายอ่ะเหมือนกำลังจะไปเกาะที่สี่แล้วมั้ง เราก็จะสามารถใช้โค้ดอ่าโค้ดที่ผมบอกไปใน อี พี ที่แล้ว ก็ <coughs> ไม่รู้ว่ามันยังจะได้หรือเปล่านะไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนโค้ดวันไหน สำหรับอ่าโค้ดของ ไอ แจกของขวัญอ่า ก็ ก็รออยู่รอโค้ดใหม่มาอยู่นะ <coughs> การจัดทีมที่ดีนี่เอ่อแนะนำนะให้มี support ราวๆสองตัวเออ ไม่ใช่แค่เอาซัพ support อย่างเดียวนะ ก็ต้องเอาแบบ support บ้างแล้วก็อ่าตัวทำ damage หนักๆบ้างนะเออ เพราะอะไรเพราะว่าอัน ในข้างหน้ามันจะเจอแบบพวกตัวตัวโหดๆมากอะเออแบบเจอบอสนี่แบบอืมตีแทบไม่เข้า ก็ ตีแบบด่านพวกนี้อ่ะต้องเน้นแบบเลือดอ่าแบบ heal ตัว heal แล้วก็ตัวทำ damage อ่า <coughs> แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกว่าอ่า เพราะว่าในอีกอนาคตอ่ะมันจะมีตัวแจกอ่ะห้าดาวตัวแจกตัวหนึ่งอ่ะที่เป็นแบบตัวนกที่ผมบอกใน อี พี ก่อนเลย มันจะเป็นแบบ ตัวที่ตีตีแล้วติดคีอ่า ก็เป็นตัวที่ทำ damage ได้ดี โอเค อัพแค่ แค่นี้พอแล้วล่ะ แค่นี้ก็พอละ หลักๆเอามอนแค่เอ่อ มอนสามตัวพอแล้วมั้ง ตัวหลักอ่ะ อ่า อัพอ่าเงินไม่พอซะงั้น อ๋อแล้วก็ไอพวก อ่าแอม อ่าขอโทษด้วยพอดีมือหลงกดไปหยุดอ่า โอเคเอาไว้ตรงนี้ ไว้ตรงไหนบ้างวะ ไว้ตรงไหนได้บ้างเนี่ยเออไว้ตรงนี้แล้วกันเออ ก็สลับอ่า emerald หรือก็อ่าอัญมณี ก็คือที่อ่า ไอเนี่ย ไอไออัญมณีที่เราได้มาแนะนำเลยนะอย่าไปอ่าอย่าไปซื้ออย่าไปซื้อไอพวกของที่แบบ เนี่ยเป็นแบบอ่า ตั๋วอัญเชิญอ่า คัมภีร์อัญเชิญพวกนี้อย่าไปซื้อนะ เก็บไว้อ่า เน้นว่าเก็บไว้นี่เอาไว้ซื้อไอ้พวกนี้ดีกว่า ไอ้พวกอ่าต้นไม้อันนี้ ดีกว่าเก็บไว้ดีกว่านะแล้วก็เอาไว้เอาไว้ซื้อพวก อ่าชิ้นส่วนพวกสี่ดาวอะไรพวกไว้อัพมันขึ้นห้าดาวแล้วก็อัพเป็นหกดาวอะไรประมาณนั้นแล้วก็ไอ้เนี่ย ไอ้พวกเนี้ย ในตอนแรกอ่ะมันก็สำคัญนะก็เน้นว่าให้ซื้ออ่า ถ้าไม่ขาดแคลนจริงๆอ่ะไม่จำเป็นต้องซื้อ ถ้าแบบต้องการจริงๆแบบอยากอัพมอนให้ถึงเลเวลร้อยตันจริงๆอ่ะจะเล่นตอนนั้นแบบจริงๆจังๆ ซื้อไว้ซื้อไว้อ่าไอ้พวกนี้ก็เหมือนกันอ่ะซื้อไว้เพราะว่า อ่าการหาไอ้พวกนี้มันได้แค่ สลับทำ quest คือตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็อ่า อะไรอีกอ่ะน่าจะหมดแล้วน่าจะมีแค่สองอันที่หาได้แล้วก็อ่ากอร้อยฟ้า กอร้อยฟ้าอันนี้อ่าสามอย่างก็คือต้องรอเท่านั้น เพื่อที่จะได้ส่วนไอหอคอยตรงนี้อ่ะมัน อ่าหาไอหินสีม่วงเมื่อกี้เนี่ยอืมแต่มันก็ตียากพอสมควรนะ ก็ให้แนะนำว่าเก็บท้อนอัญมณีเอาไว้อ่าเก็บสะสมเอาไว้ เอาไว้ใช้ในแบบขาดแคลนจริงๆค่อยเอามาใช้อ่า <coughs> อย่าไปใช้ฟุ่มเฟือยเหมือนกับผมแล้วกัน ที่ไอดีหลักอ่ะใช้แบบฟุ่มเฟือยเป็นอย่างมาก แบบใช้อะไรแบบอืมใช้ไปหมดอ่ะมารู้ทีหลังก็แบบ ท้อแท้ใจไปแล้ว ก็ตีไปตีไปเอาเป็นว่าตัดคลิปไปตอนที่ถึง ไอ้เกาะที่สามด่านที่สิบแล้วจะมาใส่โค้ดให้ดูเลยแล้วกันนะไป โอเคก็อ่า ผ่านผ่านมาถึงอ่าสามทับสิบแล้วนะเออตอนนี้อยู่ที่ด่านสามทับสิบเอ็ดก็ได้ยินเสียงรบกวนอะไรยังไงก็ต้องขอโทษกันด้วยแล้วกันนะ โอเคก็มาลองใส่โค้ดกันเลยอ่าโค้ดเนี่ยเนี่ย ดูแป๊บนึงโอเคกลับมาแล้วก็ขอโทษในเสียงรบกวนอะไรกันด้วยแล้วกันนะถ้าได้ยินอ่า เสียงพูดหรืออะไรยังไงแทรกเข้ามาก็ต้องขอโทษกันด้วยแล้วกันนะเออ ก็อ่าเหมือนว่า ครอบครัวผมจะมาแล้วหลังจากไปอ่าทำงานมาอะไรประมาณนี้ ก็อ่าใส่โค้ดตามนี้เลยอ่า ไอ เอช เจ็ดเจ็ดเจ็ด ก็เจ็ดสามตัวนะ โอเค ลองแลกไปดู อ่า เรามาดูที่กล่อง นี่ บัตรเซนเราก็จะได้มา นี่ แป๊บหนึ่งนะ โอเค มาแล้ว เออก็ตัดแบบ ตัด เอ้ย ตัดเยอะไปหน่อย ก็ ไม่ไม่เชิงว่าตัดเยอะแบบหยุดคลิปเยอะ เออ หยุดเยอะไปหน่อย ก็อ่า ก็ถ้าใครที่อยากแบบ อ่าทำภารกิจให้ ให้เสร็จ อ่า ไว้ล่วงหน้าก็ ทำอย่างนี้ก็ได้ก็คือ อ่า พิมพ์ไปว่า s add me เดี๋ยวก็จะมีคนแอดมาเองแหละ เออ ไม่ก็ อ่า เราก็ไปแอดอีกฝ่าย มันก็ ไม่เป็นไร อ่า เห็นไหม ก็จะมีคนแอดมา หาเรา นี่เราก็ส่งหัวใจอะไรให้เขาไป ไม่ก็เราก็ อ่า ไม่ก็เราก็ทำอย่างนี้ก็ได้นี่ แอด แอดไปเลย แอดอย่างนี้ไปเดี๋ยวเขาก็รับแอดเราเอง หรือก็ อ่า ใครมา อ่า ดูในแชทว่าถ้ามีใครพิมพ์มาแอดหรืออะไรยังไงก็ได้ ก็กด อ่า กด อ่า รับเพื่อนไปเนี่ย ก็จะ นี่ ได้ละแค่นี้ ง่ายๆ อันนี้ โอเค ก็ผ่านภารกิจในข้างหน้าไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ นี่ อ่า มาดูภารกิจของเรา เคลียร์ <coughs> อะไรเนี่ย เคลียร์เนื้อ เคลียร์เนื้อเรื่อง สิบ ในหอคอยแห่งความว่างเปล่า อ๋อ ก็คือหอคอยไอเนี่ย นี่ อ่า นี่หอคอย กดไปก็ผ่านให้ถึง อ่า ชั้นที่สิบ ตอนนี้เราอยู่ประมาณชั้นที่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า สิบเอ็ด เผื่อไว้ อ่า โอเค แค่นี้ก็จบแค่นี้แหละ เออ ก็นี่เราก็จะได้มอนสีดาวแล้วก็ตัว อ่า <coughs> ตัวมอนสีดาวที่เราจะได้ไปสุ่ม เป็นธาตุพืช น่าจะได้อะไร สองตัว อืม ซ้ำ ไป โอเค ไป นี่ มอนเราก็จะเยอะขึ้น ก็สะสมไปเรื่อยๆ ถ้า ถ้าเต็มแล้วก็รีออกไปก็ได้ รีเฉพาะมอนที่มีหนึ่งดาวกับสองดาวก่อนนะ ไอมอน ไอมอนพวกสามดาว ไอพวกนี้อย่าเพิ่งรี อ่า นี่ไงก็มีคนแจกโค้ด <laughs> ก็โค้ดมีอยู่แล้วล่ะ มันก็มีใน อ่า กล่องของขวัญ มันขึ้นให้แล้ว ส่วนโค้ดอื่นๆนะไปหาเอาก็ได้ ซึ่งตอนนี้น่าจะหมดไปแล้ว เพราะว่ามันเข้ามาในเดือนใหม่ละ อ่ะ เสียงก็จะเบาๆหน่อยแล้วกัน เสียงแหบๆหน่อยแล้วกัน <coughs> ก็ตอนนี้มันก็ดึกมากแล้ว โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาสุ่ม ห้าสิบครั้ง ไป สิบครั้งแรก โอ้ นั่นไงออก สี่ดาว สองตัวธาตุแสง สัตว์ อ่ะ ลืมบอกเลยธาตุ ความสำคัญของธาตุ ธาตุที่หายากก็มีธาตุ อันนี้ ธาตุแสงแล้วก็ธาตุมืด มันจะแพ้ทางกันเอง แล้วก็อีกธาตุหนึ่ง เดี๋ยว อ่า ไปให้ดู นี่ อ่า ธาตุนี้ ธาตุนี้คือมีแค่ห้าตัว ไม่รู้ว่าได้ ได้มายังไงนะ นอกจากจะเติมหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ส่วนธาตุแสงกับธาตุ อ่า มืดมันก็แพ้ทางกันแค่สองทางอ่ะ เออ แค่สองประเภทนี้คือแพ้ทางกันเอง ก็หายาก ก็ไม่ชนะธาตุของสี่ธาตุที่เหลือ แล้วก็ไม่แพ้ธาตุ อ่า สี่ธาตุตัวนี้ไม่แพ้แล้วก็ไม่ชนะ แบบอยู่ในระดับกลางๆ อ่า ประมาณนั้น นี่มีแค่ห้าตัว มอนที่แบบ ไม่แพ้ทางตัวใดเลย อ่ะ เป็นมอนหายาก ว่านี้ ว่าอย่างนี้ก็ได้ อ่า มาสุ่มกันต่อ อ่ะ สิบ อ่า สิบครั้งไปแล้ว มาอีกสิบครั้ง นี่ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย มอนห้าดาว เดี๋ยว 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 ดวงดี ดวงดีเกิน นี่ เราได้มอนตัวนี้มา เดี๋ยว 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 เฮ้ย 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 เกิน เกิน เดี๋ยว เดี๋ยว ทำไมวะ ทำไม ทำไมตูไม่ได้ในไอดีหลักวะ เฮ้ย อืม อืม ใส่เลย ใส่เลย เล่นเลย เล่นเลย โอ้ย ตัวนี้เอาเข้าทีมแน่นอน อืม หืม เออ แบบ ท้อแท้ อืม ได้เซ็ตครบ ได้เซ็ตครบ เรียบร้อย ใส่ครบเซตเลยตัวนี้ บอกเลยว่าครบเซต นี่ อืม หืม แบบ โอ้ พระเจ้า ไอ้เหี้ย อ๋อ ถ้าหลุด ถ้าหลุดคำหยาบอะไรยังไงก็ต้องขอโทษนะ แบบ สุ่มตั้งนาน ใน ไอ ดี สอง สาม ไอ ดี ไอ ดี นี้ ไอ ดี ที่สาม ใช่ปะวะ ใช่แหละ เออ ไอ ดี หลักกับ ไอ ดี รอง ตัวก่อนน่ะ มันไม่ออก มันมาออก ไอ ดี นี่ เฮ้ย มึงจะดวงดีกันไปแล้วเปล่า อ่า สงบสติเอาไว้ โอเค มา ต่ออีก สามสิบ อัน เดี๋ยว โอเค เกลือ ได้แค่ อ่า ได้แค่ สี่ดาวตัวเดียว ไป เกลือ ไม่เป็นไร เราคุ้มแล้ว เราคุ้มแล้ว ไป โอ้ ได้สี่ดาวตอนนี้มา ก็ถือว่าดี เราอัพ เราไปอัพได้ แต่คุ้ม คุ้ม อ่า เราคุ้มแล้ว คุ้ม บอกแค่นี้เลยว่าคุ้ม คุ้มจัดๆ ได้อีก สิบ อันมา อืม อืม โอ้ย นี่ไง แอดมี เราก็ อ่า เข้าเข้ามาดู แล้วก็มาแอดเพื่อนตรงนี้ คุ้ม บอกเลยว่าคุ้ม อืม ไม่ ทำไมวะ ทำไม ทำไมต้องมาคุ้มในไอดีแบบนี้ด้วย <laughs> อยากจะลอง แต่ก็เอาเถอะอ่ะก็ถือว่าเป็น ไอ ดี ของเราแล้วนะเออไม่ว่ามันจะเป็น ไอ ดี หลักหรือ ไอ ดี รองยังไงมันก็คือ ไอ ดี ของเราก็เดี๋ยวจะเอามาไว้รีวิวอ่าเดี๋ยวจะมารีวิวในภายหลังแล้วกันสำหรับ ตัวนี้ แต่แน่นอนว่าอัพ อัพไปอีกดาวไม่ได้แน่นอนไม่รู้ว่าจะดวงดีได้มาอีกไหม อ่าก็สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเออก็ มาบอกแนวทางคร่าวๆประมาณนี้อ่า ใครที่อยากจะเล่นอ่าก็แนะนำ ก็แนะนำเท่าที่ผมรู้นะก็เก็บสะสมเพชรเอาไว้อัญมณีอ่ะเออไว้ใช้สิ่งที่แบบขาดแคลนจริงๆค่อยซื้อมาใช้อ่าอย่าไปใช้ฟุ่มเฟือย อือฮึแล้วก็มอนอ่ะเก็บสะสมไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเต็มแล้วค่อยไปรีออก แล้วก็การการที่จะรีมอนนะ ดูว่าอ่ามอนตัวไหนมีเยอะอย่างเช่นอ่าตัวพืชเยอะแล้วก็ เอาออกทีละสองก่อนแล้วกันใครตัว ตัวไหนธาตุไหนมีสองตัวแล้วก็ ปล่อยไป ปล่อยไปจงไว้แค่สองตัวแค่นั้นพออย่างเช่นอย่างนี้อย่างนี้อ่า แล้วก็รีอืมอย่างนี้นะ แค่นี้ ก็ อ่าจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคลิปหน้าได้รีวิวแน่นอนไอ ตอนนี้แบบปิดด้วยความภาคภูมิใจ เดี๋ยวจะไปอัพแบบอ่าไปอัพให้มันขึ้นอะไรก่อนแล้วกันนะก็ ตอนนี้เออเป็นตัวนักฆ่าด้วย สี่ดาว ระดับส้ม ระดับส้มด้วยเดี๋ยวจะลองไปแบบสุ่มใน ไอ ดี หลักกับ ไอ ดี ลองดูว่าจะได้ไหม ก็จบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละ